หลังจากคลิปที่แล้วครับพี่น้องที่นี่ก็มาดูผลงานกันการตักปลาครับประเดี๋ยว ว่าได้หลายได้หน่อยนะครับเดี๋ยวเดินตามไปโค้ไป นะครับ โยนขึ้นฟังไปเลยครับเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว เก็บปลาก่อนมาเดี๋ยว เก็บได้เวลาเช็คผลงานครับเช็ค scoreboard วันนี้ได้เท่าไหร่ โอ้ เช็ค scoreboard ครับวันนี้
ผมพูดแล้วไอ้นู่น
เดี๋ยว อ้วนนะพี่เดียว เอาพอแล้วพี่เอาแล้ว
ไม่เอาเมื่อวานเขาตอนไหน
ตรงไหน พี่เดียวตรงไหน
นั่นในแอ่งในแอ่งน้ำ
อ๋อเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยว สารจดมาที่เนี่ย ไป เยอะจัด นี่คือจุดแรกครับพี่น้อง จุดแรก เอา เคลื่อนย้ายไปเนี่ยจุดสองไปเนี่ย ฝั่งนี้ครับพี่เดียว นี่ครับฝั่งนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวเช็ค scoreboard กัน นะครับ โอ้ สุดๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเก็บก่อน ขออนุญาตเด้อ นี่ ฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ เนี่ยปลาแบบนี้มันเนื้อเยอะตัวเนี้ย นี่ครับมันจะตัวเติบ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ โอ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยว ให้ไปเดียวว่าเมื่อกี้อยู่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเช็ค scoreboard กันอีกรอบนึง นี่ เดี๋ยวเช็ค scoreboard กันอีกรอบนึงครับพี่น้อง นี่ แน่นอนหลาย อ้วนๆ เนี่ย โอ้เป็นตัวอ้วนไง เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน เอา ใหญ่มากครับเนี่ย สุดยอดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมานับ scoreboard ว่าได้เท่าไหร่ นะครับ เหลือฟังหนับอีกนิดนึง นี่ มีแต่ตัวแน่นอ้วนครับพี่น้อง บ่อเดียว สุดจริงอ่ะ นี่เลย อะไรพี่เดียว พี่เดียวอย่าไปอีกป้า อย่าไปสุดเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเช็ค scoreboard กัน โอ้โหอย่างเดียว เนี่ย โอ้พี่เดียว เนี่ย อุ้มเลย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้หน่อยทางแนวตั้งหน่อยเป็น TikTok เนี่ย โอเค สุดยอด ออด ปาดมันเยอะขนาดนี้เหรอ โอ้ยยังไม่หมดนี่ นี่ โอ้ โอ้ทำไม อ๋อจริงเลย โอ้ ฮะเช็คดีๆก่อนแป๊บนึง
จะได้ยัง
หมดแล้วพี่เดียว เดี๋ยวก่อน เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ เยอะแล้วจะเก็บเอาเบิดเลยนี่ โอ้พี่เดียวฝากหน่อยครับ ฝากหน่อยฝากหน่อย นี่ครับ โอ้ไป โอ้ เยอะเกิน เดี๋ยวเก็บเอาเบิดเลย นี่ครับน้องน้อยๆครับพี่น้อง โอ้ปลายังเต็มอยู่พี่เดียว พี่เดียวเดี๋ยว โยนปลาก็เป็นหนึ่งพี่ เอาครับพี่น้อง นี่ปิดตัว สุดท้ายครับสมมาพระควรครับได้บ่หลายบันได นะครับนี่ ได้บ่หลายบันไดครับ สมมาพ่อควรนะครับสำนี่แหละพี่น้อง โอ้ สุดๆครับมันนี่ คุ้มเลยคุ้มเลย นะครับมันนี้ สุดยอดสุดยอด บ่อเดียวครับสองคน นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเมคโคสเมือง Excavator นะครับผมกับทีมงานน้องเทคเตอร์นะครับหรือฮจก ทิศอองเทคเตอร์นะครับ คนครับกับแม่คนอื่นกันใจครับ เดี๋ยวซุ้มล้อเล็กครับหรือปีเดียวของเรานะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับ ขออนุญาตครับ กินน้ำกินท่าก่อนบัดเนี่ย ได้เวลากลับแล้วครับบัดเนี่ย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ